ใครคือคนที่โชคชะตาส่งมาให้คุณขอไพ่บอกทีนะคะ โชคชะตานะคะ ส่งใครมาให้กับคุณขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 6 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3 ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 9 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุ อบอุ่นอ่อนโยนจริงใจนะคะ ขี้สงสารเห็นอกเห็นใจใจอ่อน มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่อ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอ เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน แม้จะพบเจอความผิดหวังความเสียใจมายังไงก็ตาม ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยถอดใจ ยังคงสู้ ยังคงให้อภัย ไม่อยากโกรธ ไม่อยากเกลียดใครด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าโชคชะตาส่งใครมาให้คุณนะคะ โชคชะตาส่งใครมาให้คุณนะคะ โชคชะตาส่งใครมาให้คุณ สเตรนนะคะ คนที่จะรู้ใจคุณรับมือกับคุณได้ หรือว่าจะเป็นคนที่ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะคะ คนที่เฝ้าคอย คนที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ คนที่เป็นห่วงคุณนะคะ คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณเสมอ คนที่เงียบหาย คนที่ห่างหายนะคะ คนทางไกล มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลม ธาตุไฟขึ้นมา4ใบนะคะ น่าจะรู้จักกันแล้ว มองคุณอยู่ไกลๆด้วยความห่วงใย มีความนิ่งเงียบ มีความเงียบหาย มีความห่างหายจากกันไป อยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็แม้ว่าจะมีการนิ่งเงียบจากกันไปนะคะ หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ว่าเป็นคนที่รู้ใจคุณมากที่สุด หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุดก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าแล้วโชคชะตาส่งเขามาทำไมนะคะ แล้วโชคชะตาส่งคนคนนี้มาทำไมนะคะ ส่งเขามาทำไมนะคะ มาแก้ไขมาปรับปรุงมาเคลียร์ใจนะคะ มาหาทางออก เก็บหัวใจนะคะ มีการวางแผนบางสิ่งบางอย่าง ห่างหายเงียบหายจากกันไป อยู่ๆก็เงียบหาย อยู่ๆก็ห่างหาย ไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์ใจกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า ให้มาแก้ไขนะคะ พลังงานของคนคนนี้ หากว่าคุณเคยรู้จักใคร เคยคบเคยคุยกับใครก่อนหน้านี้นะคะ รู้ใจกัน ดูแลกัน เป็นคนสำคัญของกันและกัน ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีประเด็น ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน อยู่ๆก็นิ่งเงียบ อยู่ๆก็เงียบหาย ความสัมพันธ์ดีมากๆ ไม่ได้มีการทะเลาะกันนะคะ ดูแลกันและกัน เป็นเจ้าของหัวใจของกันและกัน ต่างคนต่างรู้ใจกันมากๆนะคะ อยู่ๆก็เงียบหาย อยู่ๆก็นิ่งหาย ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆ ที่คุณไว้ใจ ที่คุณเชื่อใจเขา สามดาบที่ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นความเจ็บปวดจากการไว้ใจ จากความไว้ใจ ที่มีอะไรแล้วไม่บอก เลือกที่จะนิ่งเงียบ เลือกที่จะห่างหายไป อาจจะเป็นคนทางไกลด้วย ไปหากันไม่ได้ด้วย แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนั่นเอง ก็เลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำเสียใจนะคะ แล้วก็มีน้ำตา รู้สึกอกหัก รู้สึกผิดหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนะคะ ต่างคนต่างให้กันและกันเป็นคนสำคัญ แต่พอมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้น เขาเลือกที่จะหนีหาย เขาเลือกที่จะเงียบหายจากคุณไปนั่นเอง ก็เลยทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจ มีน้ำตาผิดหวังในตัวเขา แต่ก็ยังคงรักเขาอยู่ แล้วเขาก็ยังคงเป็นคนสำคัญในหัวใจของคุณ ที่คุณยังคงจับไว้เกาะไว้ ไม่ปล่อยนะคะ พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะพูดคุย อยากเคลียร์ใจด้วยมากๆ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็ยังคงรู้สึกถึงความค้างคาใจถึงเรื่องราว ในการเงียบหาย ในการห่างหายจากกันไป โชคชะตากำลังจะนำพาคำตอบนั้นมาให้กับคุณนะคะ เหวี่ยงคนคนเดิมให้กลับมาหาคุณอีกครั้ง มาครั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะคะ ให้มาดูแลคุณ ให้มาแก้ไขความค้างคาที่มีอยู่ภายในใจ ให้มาเคลียร์ใจกับคุณ ให้มาพูดคุย มาเปิดใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น สาเหตุของการเงียบหาย สาเหตุของการห่างหายว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง หากว่าคุณมีคำถามที่ค้างคาใจกับคนที่ห่างหายกับคนที่เงียบหายจากคุณไป โชคชะตากำลังจะนำพาเขาคนนั้นให้กลับมาหาคุณเพื่อเคลียร์ใจกับคุณเพื่อสะสางคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ